อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่องของจัยดากันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก แล้วก็เขาเรียกว่าแหละไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ this my ค่ะ come back แล้วอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่า ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ทุนแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะคะ เริ่มทยอยเปิดรับนักเรียนที่มีความสนใจอยากจะไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะคะจัยดาเนี่ยก็มีโครงการดีๆมา แนะนำน้องๆทุกคนที่มีความสนใจ แล้วก็มีความฝันอยากจะไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศนะคะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แลกเปลี่ยนภาษาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ นั่นก็คือโครงการของ afs thailand นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งจัยดานะคะก็เคยได้รับทุนแลกเปลี่ยนของ ของ afs นะคะ จะเป็นทุนการแลกเปลี่ยนประเภททุนทั่วไปในประเทศตุรกีนะคะ ทุกคนคะวันนี้เนื่องจากว่าเราก็เคยมีประสบการณ์ แล้วก็มีน้องๆหลายคนทักมาใน Instagram เยอะมากว่าแบบเฮ้ยบอกเทคนิคหน่อยได้ไหมคะ บอกประสบการณ์หน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยอัดคลิปลง YouTube นะคะ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนก็จะได้มาดูจัดเต็มในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ มาค่ะทุกคนเพราะว่าน้องๆ คนไหนยังไม่รู้จักว่า afs เนี่ยคืออะไรนะคะ เป็นยังไง ผู้ปกครองอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ afs นะคะก็คือจะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะคะ ให้เยาวชนไทยเนี่ยไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศเนาะ ซึ่งจะมีหลายโครงการมาก แต่ว่าโครงการที่จะได้รับ แล้วก็เป็นโครงการที่ให้ความนิยมมากๆนะคะ ก็จะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนต่างประเทศระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ทุกคน ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ประเภทนั่นเองนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็ประเภทที่จะได้รับเลยจะเป็นประเภททุนทั่วไปนะคะ ประเภททุนทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเราเนี่ยสามารถเลือกประเทศที่เราอยากจะไปแลกเปลี่ยนได้นะคะ ทุกประเทศเลยที่โครงการ afs มีให้นะคะเหมือนจัยดาเนี่ยก็เลือกที่จะไปประประเทศตุรกีนะคะ เพราะว่าประเทศตุรกีเนี่ยอยู่ระหว่างเอเชียกับยุโรปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีชาวมุสลิมเยอะมากๆด้วยนะจัยดาก็เลยเลือกที่จะไปตุรกีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้สำหรับทุนทั่วไปนะคะ ทุกคนเป็นทุนที่เราเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเองนะคะ ต้องออกเงินเองเนาะ ซึ่งแต่ละประเทศที่เราเลือกไปเนี่ย แต่ละประเทศก็จะมีมูลค่าที่เราต้องจ่ายเนี่ยแตกต่างกัน เหมือนตุรกีเนี่ยจะได้ต้องจ่ายค่าประเทศเนี่ยประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะคะทุกคน ซึ่งสามแซึ่ง สามแสนห้าหมื่น เนี่ยก็ยังจะไม่รวมค่าเครื่องบิน ค่าวีซ่า ค่าอะไรนะคะ ทุกคน เรายังจะต้องจ่ายเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประเภททุนทั่วไปนะคะ ส่วนประเภทที่สองนะคะ จะเป็นประเภทนักเรียนเรียนดีนะคะ ประเภทนักเรียนเรียนดีประเภทที่สองเนี่ยจัยดาไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เนี่ยทุกคนแบบไม่ได้มีข้อมูลเยอะขนาดนั้นนะ น้องๆสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ทางเพจ Facebook ของ afs ได้เลยนะคะ แล้วก็ประเภททุนที่สามนะคะ จะเป็นประเภททุนของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะ จะเป็นทุนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยหยิบยื่นให้กับนักเรียนชาวไทยมุสลิมนั่นเองค่ะทุกคน คือยังไงเราเนี่ยไม่สามารถเลือกประเทศที่จะไปได้นะคะ เราเนี่ยไปได้แค่ประเทศเดียวก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เอ่อทุนนี้เนี่ยเขาเนี่ยจำกัดสิทธิ์ให้แค่นักเรียนที่น้องๆที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ทุกคน อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นขีดจำกัดของที่เป็นข้อจำกัดของทุนนี้เลยนะคะ ก็คือพ่อแม่นะคะ บิดามารดาเนี่ยต้องมีเงินเดือนรวมกันไม่เกิน ห้าหมื่น ค่ะทุกคน เพราะถ้าว่าเกิน ห้าหมื่น เนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุนทั้งหมดนะคะ ในโครงการนี้นะคะ จะมีทั้งจะมีทั้งทั้งหมด สาม ทุนนะคะ ทุกคนหรือใครที่อยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เช่นเดียวกันค่ะสามารถไปดูได้ที่เพจ Facebook ของ afs thailand ได้เลยค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ทำความรู้จักนะคะว่า afs เนี่ยคืออะไร มีประเภททุนยังไงบ้างนะคะ โดย part นี้นะคะเจด้าเนี่ยก็จะมาเล่าความผิดพลาดตลอดระยะเวลา สาม ปีที่เจด้าสอบ afs นะคะ ทุกคนว่าเจด้าเนี่ยผิดพลาดอะไรบ้าง บกพร่องตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็น้องๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะได้เอาไปปรับใช้กับในปีของตัวเองนะคะ ทุกคนปีแรกนะต้องบอกก่อนว่าเจด้าเนี่ยสอบ afs มา สาม ปีค่ะทุกคนม สาม ม สี่ ม ห้า นะคะ ทุกคนค่ะ ก็นั่นแหละ ปีแรกที่เจด้าผิดพลาดนะคะเจด้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเก่งแล้วนะคะ หมายถึงว่าแบบเออเราเก่งอะเราแบบไม่ต้องอ่านหนังสือก็ได้อะไรเงี้ย คืออย่างน้อยๆอะถ้าเราไม่ได้คะแนนเยอะยังยังไงเราก็ผ่านอะไรเงี้ย ตอนนั้นมีความเชื่อแบบนั้นค่ะ ทุกคนมีความเชื่อว่ายังไงตัวเองก็ได้ผ่านแหละ ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลย ไม่ได้อ่านหนังสือค่ะ ลงคอร์สติวไว้นะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจติวเท่าที่ควรอ่ะทุกคน ก็เลยแบบ เออทำให้เราไม่ผ่านค่ะ ปีนั้นก็เลยแบบ fail อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเรามั่นใจในตัวเองมากว่าเราแบบยังไงเราก็ได้ แต่เราไม่ได้อ่านหนังสือ เราไม่ได้เอ่อเตรียมตัวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เลยอยากจะฝากน้องๆที่อยากจะสอบนะคะว่า อย่าเขาเรียกยังไงการมีความมั่นใจว่าตัวเองเก่งอ่ะก็คือดีมากดีอยู่แล้ว แต่ว่ายังอยากจะให้อ่านหนังสือ ยังอยากจะให้ทบทวนเอ่อเตรียมพร้อมทำข้อสอบเก่าๆให้เยอะๆนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราแข่งคนเดียวนะ เราแข่งกับคนอื่นอีกมากมายอ่ะแล้วที่อ่ะมันมีที่จำกัดทุกคน เก้าอี้อ่ะมันมีแค่เก้าอี้จำกัด ถ้าเราไม่เจ๋งจริงอ่ะเราแบบไม่ได้ผ่านอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือค่ะ ต้องทำตัวแบบน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ ทุกคนมั่นใจได้แต่ว่าต้องเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆ ให้ได้นะคะ ทุกคนนั่นแหละพอปีที่สองค่ะ ขึ้นม สี่ พอเขาเปิดรับสมัครปุ๊บเจด้าก็สมัครแล้วก็เราก็เตรียมตัวนะคะเจด้าก็ลงคอร์สติวกับครูคนเดิมเลย ลงคอร์สติวนะคะ แล้วก็เราก็ติวค่ะ เราตั้งใจติวมากครูให้ทำอะไรเราก็ทำครูให้ทำยังไงเราก็เออทำตามนั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็มีการท่องคำศัพท์ มีการลองทำข้อสอบกับก็ทำให้อัลฮัมดุลิลละค่ะ ปีที่สองเนี่ยรอบข้อเขียนเจด้าผ่านค่ะ ทุกคนคือตอนนั้นน่ะดีใจมากพอเรารู้ว่าเราผ่านรอบข้อเขียนน่ะดีใจมาก เพราะว่าเหมือนเราได้เอาความผิดพลาดของตัวเองในปีที่แล้วมาพัฒนา แล้วมันทำให้แบบว่าเป้าหมายมันทะลุออกไปได้อะไรเงี้ยทุกคนคือดีใจมากตอนนั้น พอเราดีใจได้ไม่นาน พอเราสอบผ่านข้อเขียนนะคะ ทุกคนพอเราสอบผ่านรอบข้อเขียนเนี่ยการที่จะไปรอบสัมภาษณ์เราจะต้องมีการกรอกใบสมัครสัมภาษณ์ค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งใบสมัครสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเป็น feel แบบว่าเขาก็จะถามข้อมูลส่วนตัวเนาะแล้วก็มันจะมีคำถามที่เกี่ยวกับแบบว่าอยากจะรู้ทัศนคติเราว่าเรามีทัศนคติกับคำถามนี้ว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสำหรับจัยดาจัยดามองว่าการที่เราจะพิมพ์อะไรแบบนี้ออกไปพิมพ์ที่มันต้องให้เห็นถึงทัศนคติอะมันต้องมี feeling ในการที่จะพิมพ์ออกไปในการที่จะกรองคำศัพท์ออกจากสมองแล้วก็ลงไปกรอกในแบบฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันทำให้เราเนี่ยต้องใช้เวลาในการพิมพ์นะคะ จนจัยดาเนี่ยลืมดูวันที่ในการสิ้นสุดกรอกใบสมัครสัมภาษณ์ทางออนไลน์ค่ะ จบเหจบแค่นั้นเลยหมายความว่าอะไรจัยดาเนี่ยลืมดูวันที่ว่ามันสิ้นสุดกรอกได้สิ้นสุดวันไหนค่ะพอเราจะไปกรอกเนี่ยมันกรอกไม่ได้แล้วมันกรอกไม่ได้แล้วมันพิมพ์ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาปิดระบบแล้วมันผ่านวันที่ไปแล้วค่ะทุกคนมันคือความผิดพลาดที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วมันเป็นความผิดพลาดที่โคตรจะสะเพร่าอ่ะทุกคนมันแบบเฮ้ย เราไม่ผ่านเราอุตส่าห์ผ่านรอบข้อเขียนมาได้แล้วอ่ะเราจะไปถึงรอบสัมภาษณ์อยู่แล้วอ่ะเราไม่ผ่านเพราะแค่เราลืมกรอกใบสมัครสัมภาษณ์เนี่ยนะเนี่ยทุกคนก็เลยอยากจะบอกน้องๆว่า ทุกอย่างอ่ะมันต้องละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นวันที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรคือมันต้องละเอียดให้หมดน้องอย่าทำน้องอย่าแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยน้องต้องแบบว่าเอ้ยเขาสั่งเราทำเลยเขาส่งเมลให้เรากรอกเราต้องกรอกเลยเขาส่งเมลให้เราส่งเราต้องส่งเลยปีที่สามเราได้บทเรียนมาสองปีแล้วเราได้บทเรียนมาสองขั้นแล้วปีที่สามเนี่ยเราก็ตั้งใจอ่านหนังสือเหมือนเดิมอ่ะเราผ่านรอบข้อเขียนอัลฮัมดุลิลละห์มากพอถึงการกรอกไปสมัครสัมภาษณ์พอเรารู้ว่าเราต้องกรอกเราก็กรอกเลยค่ะทุกคนกรอกปุ๊บปริ้นออกมาส่งไปรษณีย์อ่ะถึงโดยเวลาที่กำหนดจบค่ะสามารถผ่านรอบสัมภาษณ์ไปได้แล้วก็พอสัมภาษณ์อ่ะเราก็เตรียมตัวมาดีมากเอ้ยซ้อมนู่นซ้อมนี่ซ้อมนั่นอะไรเงี้ยก็ทำให้เราเนี่ยผ่านค่ะทุกคนจัยดาก็ผ่านรอบสัมภาษณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งปีนั้นอ่ะพอผลประกาศไม่ใช่ปีนั้นสิปีที่แล้วเออปีที่แล้วพอปีที่แล้วมันประกาศผลออกมาว่าเฮ้ยเราผ่านค่ะทั้งรอบข้อเขียนรอบสัมภาษณ์แล้วเราก็ได้เป็นตัวจริงประเภททุนทั่วไปนะประเทศตุรกีด้วยทุกคนเป็นตัวจริงแบบหืม ดีใจมากๆนะคะบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์มากๆนะแต่ว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอกันจะได้ผ่านหรออะไรเงี้ยอยากจะดู vlog ที่ตุรกีแล้วอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าจัยดาเนี่ยเลือกที่จะไม่ไปนะคะทุกคน ที่จัยดาเลือกที่ไม่ไปนะทุกคนตอนแรกอะเรามีสองทางทางแรกก็คือทำไมเราถึงจะไม่ไปเราก็ต้องไปอยู่แล้วอะแล้วแต่เพื่อนสิเพื่อนก็จบเราก็ไปเราก็ไปแบบว่าเขาเรียกว่าไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปเก็บประสบการณ์อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนตอนแรกคิดแบบนั้นพอถึงวันใกล้ต้องยืนยันสิทธิ์จริงๆต้องโอนเงินไปจริงๆอะเรากลับมีความรู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตม หกอ่ะมันมีแค่ครั้งเดียวนะเว้ยแบบการชีวิตม หกมีแค่ครั้งเดียวจริงๆอ่ะบางคนเราสนิทมาตั้งแต่ม สี่บางคนก็สนิทกันมาตั้งแต่ม หนึ่งอะไรเงี้ยเราอยากจะมีความเราอยากจะมีความทรงจำจบพร้อมเพื่อนเพราะว่าม หกมันแค่ครั้งเดียวจริงๆอ่ะเราอยากจะจบพร้อมเพื่อนที่สนิทกันมานานอะไรเงี้ยเราอยากจะแบบมี moment ที่ว่าช่วยๆกันติวอยากจะมี moment ที่ขึ้นกรุงเทพไปด้วยกันเพื่อไปสอบ ไอเอล อะไรเงี้ยเราอยากมี moment แบบนั้นนะคะทุกคนเจด้าก็เลยแบบ เออเจ๊ก็เลยแบบเลือกที่จะไม่ไป อาจจะฟังแบบเหตุผลเฮ้ยเหตุผลแค่นี้เอง แต่ไม่รู้นะความรู้สึกเจด้าตอนนั้นนะคือเราอยากจะมีความทรงจำแบบนี้นะคะเจด้ามองว่าเจด้ามองว่าความพยายามของเราที่เราพยายามมาสามปีเนี่ยมันไม่เสียเปล่าเลย เพราะว่ามันไม่เสียเปล่าเลย เพราะว่าตอนแรกที่เจด้ารู้ว่าตัวเองผ่านเป็นตัวจริงอะเจด้าก็ดีใจถึงขนาดแบบไม่รู้จะดีใจยังไงแล้วเหมือนว่าเราพยายามมาสามปีเราแบบเฮ้ยเราบรรลุแล้วอะคือไม่รู้จะดีใจยังไงแล้วตอนนั้นจริงๆนะเจด้าก็เลยไม่ได้เสียใจว่าเฮ้ยเราสับพยายามมาสามปีเนี่ยคือเราไม่เสียใจเราไม่ได้เสียดายแล้วเราก็มองว่าเออถ้าจะไปเก็บประสบการณ์ที่ตุรกีจริงๆเนี่ยเจด้าอาจจะแบบว่าเฮ้ยหาทุนตอนมหาลัยไปก็ได้ไหมอะไรเงี้ยไปหาทุนตอนมหาลัยอะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่าเรายังอยากจะมีความทรงจำตอนม หกอยู่นะคะทุกคนอันนี้ก็สามารถเก็บไว้เป็นกรณีศึกษาสำหรับน้องๆที่ได้ทุนตอนม ห้าแล้วก็ต้องไปตอนม หกนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่เจด้าเลือกที่จะไม่ไปนะก็มาถึง part สุดท้ายของคลิปแล้วนะเจด้าคิดว่าเป็น part ที่น้องๆทุกคนอยากจะรู้มากที่สุดนะคะก็คือมีการเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะสอบทั้งรอบข้อเขียนแล้วก็รอบสัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรอบข้อเขียนกันก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นรอบแรกที่เราจะต้องสอบเนาะรอบข้อเขียนนะคะจะบอกว่ารอบข้อเขียนเนี่ยเราอ่ะมีเอ่อในข้อสอบมีหลาย part มากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น part conversation part reading นะคะแล้วก็ part error ที่เกี่ยวกับ grammar เนาะแล้วก็จะมี part ที่ว่าแบบเขาเนี่ยจะให้บทความมาก็คือ reading นั่นแหละบทความมาแล้วก็ตอบคำถามมีทั้ง part แผนที่ค่ะทุกคนแบบว่าเออเนี่ยเขาก็จะให้แผนที่มาเนาะแล้วก็เขาก็จะถามว่าถ้าจะไปตรงนั้นไปตรงนี้ต้องไปยังไงแล้วก็ตอบอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็จะมี story joke ด้วยนะคะแล้วก็เราก็ตอบคำถามอะไรประมาณนี้นะส่วนที่จัยดาเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะไปสอบนะคะหนึ่งเลยจัยดาเนี่ยลงคอร์สติวนะคะจัยดาลงคอร์สติวกับติวเตอร์ที่เขาเคยเอ่อไปกับ afs เหมือนกันเคยสอบ afs นะคะทุกคนนั่นแหละจัยดาก็ลงติวนะซึ่งถ้าน้องๆคนไหนที่มีความสนใจอยากจะติวนะคะทุกคนเดี๋ยวจัยดาจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใน description box นะคะทุกคนคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยติวเตอร์เขาก็กำลังเปิดรับสมัครน้องๆที่มีความสนใจอยากจะสอบ afs ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคนใครที่อยากจะเรียนนะรีบๆไปสมัครเลยนะคะสองจัยดาเนี่ยมีการเตรียมตัวในเรื่องของคำศัพท์ค่ะทุกคนคำศัพท์เนี่ยเตรียมให้มากค่ะทุกคนค่ะท่องท่องยัดใส่สมองให้มันมากๆนะคะทุกคนคำศัพท์ไม่ว่าจะยากง่ายอะไรเงี้ยขอให้มีในสมองค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะเราจะได้รู้ว่าแบบประโยคเขาต้องการอะไรข้อสอบเขาต้องการอะไร ตอบต้องตอบแบบไหน ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์อะไรเลยเนี่ย เราจะไม่สามารถจับต้นชนปลายได้นะคะ สามนะคะก็คือถามว่า grammar เนี่ยสำคัญไหม ต้องเตรียมไปไหม ไม่เก่ง grammar ไม่เก่ง ไม่เก่ง grammar เนี่ยต้องเตรียมยังไงบ้างสำหรับจัยดาเนี่ยก็ไม่ได้เก่ง grammar เหมือนกัน แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรมีค่ะทุกคน อาจจะไม่จำเป็นต้อง professional อะไรขนาดนั้น แต่ว่าอย่างน้อยก็ควรเข้าใจนะคะ เพราะว่าเหมือน part ที่มันเป็นเอ่อที่ต้องการ grammar เนี่ย part conversation อ่ะ บางประโยคสนทนาเขาก็อยากดู grammar นะ บางประโยคสนทนาเนี่ยคำตอบก็เป็น grammar เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความรู้เลยสักนิดเนี่ยอาจจะอาจจะตายได้แน่นะคะทุกคน แล้วก็เหมือน part error เนี่ยก็ grammar สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย part error ห้า ข้อ grammar สามร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ได้เก่งมากก็ขอให้มีขอให้แบบว่าจับทางจับลู่จับทางได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยข้อสี่เนี่ยทุกคนข้อ สี่ จัยดาอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยที่อยากจะสอบนะคะ ลองไปทำข้อสอบเก่าของปีก่อนๆดูนะ ข้อสอบเก่าของปีก่อนๆดูเนี่ย เพราะว่าการทำข้อสอบของปีก่อนๆทุกคนคือสิ่งที่แบบดีมากๆจริงๆค่ะทุกคนคะเขาเรียกว่ายังไงเหมือนเราได้ทำข้อสอบจริงเลยอะเพราะว่า afs อะออกข้อสอบแต่ละปีอะโคตรใกล้จะเหมือนกันเลย จัยดาสอบมา สาม ปีนะคะ ทุกคนมาแนวเดียวกันทำนองเดียวกันหมดเลยนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นการไปทำข้อสอบเก่าเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆนะคะ ทุกคนข้อสอบเก่าเนี่ยหาได้จากไหนหาได้จากเขาเรียกว่าอะไรเพจของ afs นะคะ ทุกคนสามารถไปหาได้เลยนะ การเตรียมตัวรอบการสอบสัมภาษณ์นะคะ จะได้เตรียมตัวยังไงบ้าง การสอบสัมภาษณ์นะคะ จะมีทั้งหมด สอง รอบเนาะจะเป็นทั้งการสอบสัมภาษณ์แบบกลุ่ม แล้วก็การสอบสัมภาษณ์แบบเดี่ยวนะคะ สิ่งที่อยากจะให้เตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์แบบกลุ่มนะคะ ก็คือ energy ค่ะทุกคนความสดใส ความมั่นใจ ความมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเราไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ องค์กรเนี่ยก็อยากจะได้คนที่ว่าแบบเออเนี่ยสามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนที่ว่าเราสอบสัมภาษณ์แบบกลุ่มนะคะ ทุกคน พอเราเจอเพื่อนจากหลาย ๆ โรงเรียน พอเราเจอเพื่อนหลาย ๆ คนอะไรเงี้ย บางคนเราอาจจะยังไม่รู้จักเราก็เดินเข้าไป make friends ได้ค่ะ เดินเข้าไปทักทายอะไรเงี้ย แล้วก็staff เขาก็จะมองว่าเฮ้ยเด็กคนไหนที่มนุษยสัมพันธ์ดีอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนให้มี energy เข้าไว้ ให้มีความมั่นใจเข้าไว้ เวลา staff เขาตามหา volunteer นะคะ ตามหาอาสาสมัครในการออกไปตอบคำถาม ออกไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เราไม่มั่นใจในคำตอบ เราแบบเราไม่รู้เลยว่าคำตอบของคำถามเนี้ยคืออะไร เราเต้นไม่เก่งเลย แต่เราต้อง volunteer ค่ะ เราต้องเป็นอาสาสมัครให้ได้ เราต้องบอกว่ามั่นใจออกไป แล้วก็โชว์ศักยภาพอะไรเงี้ย แล้วก็ทำตัวให้คนอื่นรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนั่นแหละก็คือเอ่อเทคนิคการสอบรอบสัมภาษณ์แบบกลุ่มนะคะ เน้นๆก็คือ energy ความมั่นใจ แล้วก็มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ทุกคนนั่นแหละที่เราต้องมีนะ อาจจะเดินไปแบบว่า make friends กับ staff ก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ <laughs> ส่วนรอบของ สัมภาษณ์แบบเดี่ยวนะคะ การสัมภาษณ์แบบเดี่ยวต้องบอกก่อนว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ตัวเองพูดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอยากจะให้ฝึกตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยคือจริงๆ afs เนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการคนที่พูดแบบโปรอะไรเงี้ยแบบพูดเก่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาไม่ได้ต้องการอย่างนั้น เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนรู้วัฒนธรรมประเทศเขาอยู่ดีอะไรเงี้ยเนาะไปเรียนรู้ภาษาอยู่ดี อย่างน้อยๆอ่ะต้องให้พูดได้อะค่ะ ทุกคนเอาตัวรอดได้อะไรอย่างงี้เนาะเจด้าเนี่ยก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษตอนสัมภาษณ์แบบเดี่ยวอะเจด้าไม่ได้บอกว่าโปรภาษาอังกฤษเลยนะเราก็ยังมีภาษาไทยผสมอยู่ แต่ว่าเหมือนเขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ยยังไงถ้าเราได้ไปต่างประเทศจริงๆอะเราก็อาจจะเอาตัวรอดได้อย่างนี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะสอบ แล้วก็ตัวเองไม่ได้บอกว่าไม่พูดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอยากจะให้ฝึกฝนตรงนั้นนิดนึงนะคะโอเคตอนที่จัยดาเตรียมรอบสัมภาษณ์เดี่ยวนะคะก่อนที่จะไปถึงวันสอบจริงๆอะสิ่งที่จัยดาเตรียมก็คือ การตอบคำถามค่ะแล้วก็ทัศนคติคำถามส่วนใหญ่ที่กรรมการจะถามเรานะคะก็คือจะเป็นคำถามเกี่ยวกับปัญหาค่ะปัญหายังไงถ้าเราไปอยู่ที่ประเทศนั้นเราสมมติว่าเราได้ไปนะคะทุกคนอ่ะเหมือนถ้าจะได้ไปตุรกีได้เนี่ยถ้าเราเจอปัญหาอย่างนี้กับ host เนี่ยเราจะมีการแก้ไขปัญหาแบบนี้ยังไงถ้าเรามีปัญหากับครอบครัวอุปถัมภ์ที่นู่นเนี่ยเราจะมีการแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะถามประมาณนี้ค่ะทุกคนเขาจะถามว่าแบบเราเนี่ยมีไหวพริบในการตอบหรือเปล่าหรือว่าการแก้ปัญหาของเราเนี่ยดีถึงขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนกรรมการเขาก็จะมองอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จัยดาอยากให้ทุกคนเตรียมไปก็คือวัฒนธรรมแล้วก็เอกลักษณ์ของประเทศที่เรากำลังจะไปค่ะเหมือนตอนที่จัยดาเข้าไปปุ๊บใช่ไหมเขาอะเรียกจัยดาให้ไปสัมภาษณ์แบบเดี่ยวพอเรานั่งบนเก้าอี้ปุ๊บกรรมการเขาก็จะให้เราเนี่ย เขาเรียกอะไรนะกรรมการก็จะให้เราเนี่ยแนะนำตัวเองนะคะสิ่งที่จัยดาทำก็คือเตรียมค่ะจัยดาเตรียมมาจากบ้านเลยการแนะนำตัวเป็นภาษาตุรกีค่ะ <laughs> จริงๆจัยดาแนะนำตัวเป็นภาษาตุรกีนะทำไมถึงแนะนำตัวเป็นภาษาตุรกีอย่างน้อยๆอ่ะกรรมการต้องเห็นว่าเราเนี่ยมีความอยากจะไปจริงๆนะเราแบบว่าเฮ้ยเราฝึกซ้อมภาษาตุรกีมาเลยอ่ะยังไงแบบเฮ้ยเรามั่นใจนะเราอยากจะไปจริงๆเนี่ยกรรมการเขาก็จะเห็นนะแล้วก็อย่างหนึ่งเลยที่อยากจะให้ทำก็คือการเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศตุรกีนะคะประเทศที่เราจะไปนั่นแหละเหมือนจัยดาไปตุรกีใช่ไหมก็ไป search เน็ตเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารการกินของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเนี่ยแน่นอนต้องมีคำถามที่ว่าทำไมถึงอยากไปประเทศนี้ค่ะเหมือนจัยดาก็ตอบว่าเหมือนตุรกีเนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่อยู่ระหว่างเอเชียแล้วก็ยุโรปเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยมีมุสลิมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญที่เราอยากจะไปมากๆก็คือเราอยากจะไปชิมชาที่ตุรกีค่ะเพราะว่าตุรกีเนี่ยขึ้นชื่อลือชาว่าชาอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเราก็ตอบให้คณะกรรมการเห็นว่าฉันพร้อมนะฉันทำการบ้านมันดีนะสำหรับประเทศนี้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนอ๋อ แล้วก็การตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้สักหนึ่งคำถาม เหมือนตอนนั้นอ่ะกรรมการอ่ะถามจัยดาว่าถ้าไปที่นู่นนะคะ ไปที่ตุรกีแล้วเราเนี่ยมีปัญหากับครอบครัวที่นู่นยังไง สมมุติว่าครอบครัวที่นู่นเนี่ยเขามีลูกสาวเนาะ แล้วก็ลูกสาวก็ไม่ถูกกับเราอะไรเงี้ยหรือว่าแบบลูกสาวเขาเสียงดังเกินไปอะไรเงี้ย เหมือนว่าเวลาเราอ่านหนังสือแล้วลูกสาวเขาเสียงดังเกินไป เราจะมีการแก้ปัญหายังไง จัยดาก็ตอบประมาณว่าแบบเออ เหมือนตอนที่เราอยู่ครอบครัวที่ไทยอะค่ะ ครอบครัวที่ไทยของหนูเนี่ย เป็นครอบครัวที่ว่าถ้าเรามีปัญหาอะไร เราก็จะมีการพูดคุยกันถึงปัญหานั้นว่าเฮ้ย ฉันไม่โอเคนะที่คุณทำแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะแบบเอาเหตุผลเอาการพูดคุยมาแก้ปัญหากัน เพราะฉะนั้นจัยดามองว่าถ้าไปที่ตุรกีแล้วจัยดามีปัญหากับครอบครัวอุปถัมภ์หรือว่ามีปัญหาที่โรงเรียนเนี่ย การแก้การแก้ไขปัญหาของจัยดาก็คือการพูดคุยกันกับพ่อแม่ค่ะ เพราะเราเปรียบเสมือนลูกของเขาและเขาก็เปรียบเสมือนพ่อแม่ของเรานะคะ เราก็จะใช้การพูดคุยในการแก้ปัญหาภายในครอบครัวค่ะ เนี่ยตอบแบบนี้ค่ะทุกคนคือกรรมการเขาก็จะเขาเขาอยากจะเห็นแบบนี้แหละ เขาอยากจะเห็นว่าเราเนี่ยหาทางออกกับปัญหานั้นได้หรือเปล่า เราเนี่ยมีไหวพริบในการตอบแค่ไหน และการตอบของเราเนี่ยมันดูมั่นใจมากแค่ไหนคะถ้าเราไปถึงที่ประเทศที่เราเลือก ไปถึงที่ประเทศเอ่อที่เราแลกที่เราไปแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย เราจะทำยังไงให้ต่างประเทศเนี่ยรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น และจะทำยังไงให้คนที่ประเทศไทยเนี่ยรู้จักประเทศตุรกีมากยิ่งขึ้น อืมเขาก็จะถามคำถามนี้เลย ทุกคนต้องถูกโดนแน่นอน จัยดาก็ตอบว่า การที่เราจะให้คนตุรกีรู้จักวัฒนธรรมรู้จักวัฒนธรรมของเรา ว้าย ปากฉัน <laughs> รู้จักวัฒนธรรมของไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ยจัยดาก็ตอบว่าเออเหมือนจัยดาเองเนี่ยก็มีความชำนาญความถนัดในเรื่องของการทำอาหาร เราก็จะเอาการทำอาหารของเรานี่แหละทำอาหารไทยให้คนตุรกีได้ชิมให้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมวัฒนธรรมอาหารของไทยอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เราอาจจะแบบว่ามีการละเล่นแบบเฮ้ยการละเล่นแบบของไทยหมากเก็บอะไรเงี้ย แกก็ตอบไปขำๆเลย <laughs> ฉันตอบขำๆจริงๆ เออ ก็บอกอย่างนั้น แล้วก็ถ้าจะทำยังไงให้คนไทยรู้จักวัฒนธรรมของตุรกีมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย ก็คือว่าจัยดาเองเนี่ยมีช่องทาง YouTube นะคะ ถ้าจัยดาได้ไปถึงประเทศตุรกีเนี่ย จัยดาก็อาจจะทำ vlog ทำวิดีโอ แล้วก็เผยแพร่ให้คนให้ชาวไทยเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ตุรกีว่าเฮ้ยเขามีการกินอย่างนี้นะ การแต่งตัวอย่างนี้นะ สถานที่ท่องเที่ยวเขาแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นั่นแหละ คือจริงๆอ่ะน้องๆต้องเข้าใจประเด็นขององค์กรก่อนว่า เขาต้องการคนที่ไปเรียนรู้วัฒนธรรมไทย เรียนรู้วัฒนธรรมประเทศเขาแล้วก็มาเผยแพร่กับคนไทย และเอาวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยไปเผยแพร่กับประเทศเขาอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดเด่นของเราให้ได้ในการเผยแพร่วัฒนธรรมค่ะ และสุดท้ายที่อยากจะ ให้น้องๆทุกคนแบบว่าเตรียมตัวนะคะ ก็คือการ <laughs> ความสามารถพิเศษค่ะ ความสามารถพิเศษคือถามว่าสำคัญไหมสำหรับจัยดาก็มองว่าสำคัญนะ เพราะว่ามันก็เพิ่มคะแนนให้เราได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มันจัยดาเองเนี่ยก็เตรียมตัวก็คือรำตาลิกิตปันค่ะทุกคนรำพัดจริงๆ แล้วพอสอบสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหมจัยดาก็บอกว่าเออกรรมการขามีความสามารถพิเศษให้ดูด้วยอะไรเงี้ย จัยดาก็รำเลยค่ะ เปิดเพลงในโทรศัพท์แล้วก็รำเลยอะไรเงี้ยเขาก็ชมว่าสวยด้วยอะไรเงี้ยค่ะทุกคน จริงๆอ่ะคือปีที่แล้วอ่ะเขาไม่ได้บังคับให้มี แต่จัยดามีไว้เพื่อที่จะเพิ่มคะแนนให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนก็รำพัดไปเลยค่ะสวยๆน่ารักน่ารักเอออะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนก็วันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เลยผ่านเป็นตัวจริงนะคะ ทุกคนนะประเทศตุรกีนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะคะ ที่จะได้เอามาฝากน้องๆทุกคนที่มีความสนใจอยากจะไปสอบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ต่างประเทศระยะเวลาหนึ่งปีกับ afs thailand นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความผิดพลาดทั้งหมดเขาเรียกว่าอะไรอะความผิดพลาดในชีวิตของจัยดาในการสอบ afs มาสามปีนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่ว่าน้องๆรุ่นใหม่นะคะ น้องๆปีใหม่ๆเนี่ยก็จะได้เอาความผิดพลาดของจัยดาเนี่ยไปเรียนรู้ แล้วก็ไปเอาไปเป็นบทเรียนในชีวิตของตัวเองนะคะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นเทคนิคการสอบข้อเขียนแล้วก็การสอบสัมภาษณ์นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่ยังมีข้อสงสัยบอกว่ายังไม่เก็ตยังอยากจะถามอีกนะคะ สามารถ direct ไอ จี จัยดามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัยดาจะตอบให้นะคะ หรือว่าอาจจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะ เดี๋ยวจัยดามาตอบให้นะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้จริงๆนะคะ สิ่งที่จัยดาอยากจะฝากให้กับน้องๆทุกคนเลยก็คือหนึ่งต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคน จัยดาเชื่อว่าโอกาสอะมันมีหลายรอบจริงๆ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีอีกกี่รอบนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้เนี่ยเราได้โอกาสในการที่จะได้สอบอะไรเงี้ย ก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ต้องทำตัวให้ตัวเองเนี่ยเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลย สุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าสมมติน้องๆสอบปีนี้นะคะ แล้วก็น้องๆไม่ติดก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีอีกหลายๆทุน มันก็ยังมีอีกหลายๆปี อีกหลายๆโครงการนะคะ เพราะฉะนั้นเราแค่ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก็พอ ให้อย่างน้อยถ้าเราไม่ติดก็จะไม่ต้องเสียใจนะคะ ทุกคน นั่นแหละ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครมีข้อสงสัยนะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจัยดาจะทิ้งใน description box นะคะ ทุกคนสามารถไปกดดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจของ afs หรือว่าติวเตอร์ที่จัยดาติวนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้จัยดาด้วยนะคะ อยากจะให้กดแชร์จริงๆนะสำหรับคลิปนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามีสาระแก่ทุกๆคนมากๆที่อยากจะสอบ afs นะคะ หรือว่าอยากจะสอบแลกเปลี่ยนโครงการต่างๆนะคะ ก็สู้ๆค่ะ ใครที่อยากจะสอบนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันคลิป ไว้มาเจอกัน ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ